จะได้เปรียบไหมเนี่ย ทีมนู้นมีเลนด้วย นาคอสน่าจะไม่เท่าไหร่ทีมนู้น น่าจะไหวน่าจะไหว อืม มา
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์โอ
เริ่ม
วี เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
มามาฟ้าก่อนเลยอย่างแรก
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อืม ยากว่ะเกมนี้ยากว่ะ ต้องรอลุ้นว่ะ
ไม่มีวันให้อภัย
ฮึบฮึบ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้ยสวยฟาเรน เราได้ first ว่ะ เกมนี้น่าจะมา แต่เราจะได้ mvp หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ขอโทษด้วย
เฮ้ย
ป้อมเลน
แลกกันไป
Dark ของเราถูกโจมตีใจเย็นๆเราชนะได้นะ ถูกโจมตี
โอ้เทลแตก เฮ้ยอะไรจะตาย ขอให้เจอว่ะเอายอนสวัสดีครับ เอาอลิสสะพ้ายหนู ตายหาไปซะ คิดว่าจะรอดจากสายตาอันคมเฉียบของพี่ได้ละน้อง เอานะคอจะแตกอีกตัวหนึ่ง โซนนี้จะวาร์ปไม่น่าเดินกลับ งั้นต้องไปดัก ฮันแน่ surprise motherfucker เฮ้ยโยกหลบอะไรอลิส ตัวแค่นี้ตบหัวทิ่มเลย หวัดดีครับยอน สะกิดนิดหน่อย ขโมยคลิปป่าแมงด้วย เอาหมดอะ เอาเทลสวยทำดี พี่ช่วย ฮันแน่หยอกไก่ ปล่อยไปก่อนแล้วกันอลิส สวยกะลีทำดี อยากคิวเด้ใครก็ได้มาให้คิวหน่อยครับ เอาสวยนะเขาแตก เพื่อนทำดี เราเก็บงานเองเพื่อน หวัดดีอลิสเฮ้ยมัน flicker โยก ไม่ถึง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
fuck ตบอเลนก็ได้วะ เพื่อนเราขออเลน เราขออเลนอเลนขอฆ่ามึง ไม่ทัน เยี่ยมจริงๆไปเลย เอาแล้วกันไอ้อ่าเมดติเพื่อ
ไม่มีวันลืมเลือน
สเกลคลิปเนี่ยนะ
ไม่มีวันให้อภัย
ยอด ภรรยามา ต่อยก่อนต่อยก่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ฟาร์มต่อ
ลับขอบฟ้า บนผืนทะเลทราย
อ้าวมาช่วยแล้วครับคุณฟลอเรนติโน เอามึงก่อนเลยยอน มานี่จะไปใส่ ยังยังไม่อันติ โอ้ยมันผลัก ไอ้เหี้ยมันไม่ตาย มึงก็ได้นะคอสตัวแทนอืมตัวแทน เก็บไปเล่นต่อมึงทำกูเหรอ ฮะ มึงช่วยยอนนะมึงรับผิดชอบ ตายหาไปซะ อย่างน้อยไม่ได้ยอนก็เก็บแม่งไอ้สองตัวนี้แหละคุ้มอยู่ เอาป้อมต่อด้วย ขอป้อมนะครับคุณอัตยา แม่งเดินมากันอีก นั่นไงหลบ เอ๊บฟันเนียนๆเว้ยจะตายจะตาย โทษทีพอดีผิวไหว เอานะคอแตก
เอซิสจะงดงามเมื่อถูก
เอา ย้อนแตกอีกหนึ่ง น่าสงสารนะฮะ เฮ้ยทีเราแม่งเอาจัดเลยวะ เพื่อนตีกันแทบตายเราก็ฟาร์มชิวๆนี่เท่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โหย จะได้ไม่ได้ไหมพี่ เพื่อนมึงก็รีบเป็นเกินขอเชิญสักหน่อยไม่ได้เหรอสักสิบตัว ให้เราได้คิวหน่อยดิเพื่อน เพื่อนไม่เข้าใจเลย ขอคลิป พี่เองน้อง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เกือบเทละ แค่เกือบนะ โดนคุมกำเนิดเฉย เพื่อนอย่ารีบกันดิ ให้เราได้คิวเยอะหน่อย
ภาพจำยังชัดเจน ความงดงามของอาทิตย์ลับขอบฟ้า
เราจะได้ mvp
ทะเล
แก๊กแตกอีก
กำลังไปช่วย
กำลังไปน้องๆรอพี่แป๊บนึงวิ่งอยู่ อายมาจนได้ นี่หลบหลบ เฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ต ขอคิวหน่อยครับมาให้คิวหน่อยจำนวนก็เยอะกว่ามันกลัวอะไรวะ เก็บแตก มา โอ้โอ้โห หลบกันหมด
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอาสวัสดีครับนาคอสอย่าเก๋า อย่าเก๋านี่แน่โดนลาดด้วย ตายไปซะเทล ขอให้มึงตาย
ของเราถูกโจมตี
อลิส อลิส ไม่ได้คิวเลยสักตัว ขอคิวขอคิวทั้งหมดเลยเก็บแตกแป๊บ ยอนไปไหนมึงก่อนเลย ให้ตัวเดียวตรงนี้ นั่นไงจะไปรอ ให้เพื่อนอย่าเพิ่งรีบจบ ถอยก่อน ถอยก่อน สงสารนาคอสมันเพื่อนปล่อยไปเถอะ เอาถอยเฮ้ยเอาเทลโหแม่งสาวไม่พักเลยจบเรียบร้อย ไม่ได้พีแน่เลยล้านเปอร์เซ็นต์ มาครับลุ้น ถึงได้พีก็ค่าน้อยเดียว ได้ดาว นั่นไง ไปเกมสอง มา อายพร้อมเฉิดเกมนี้ต้องได้ mvp ต้องฆ่าเยอะๆขอเป็น The Back ในหัวใจเธอเอ้ยไม่ใช่ บัฟฟ้าก่อนตามสเต็ป
ไม่มีวันลืมเลือน
รีบเกิดดิ ปะโกเลม เออมันเอาจังวะ ตอนนี้จะตึงแน่เลยดูจากทรงพระรัตนตรัยละ
ภาพจำยังชัดเจน ความงดงามของอาทิตย์ลับขอบฟ้าบนผืนทะเลทราย
มันเอากันแล้วมันใส่กันแล้วเรียบร้อยโดนเฟิร์สไปหนึ่ง มันยิงโดนด้วย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่คนปะเนี่ย
กำลังไปช่วย ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ไปรอดมาไปรอดมาเพื่อน เราเก็บมันเอง
โจมตี
เอามันไปแล้วช่างมัน เอาดัก ทักทายนิดหน่อยไม่มีอะไร อาจจะปล่อยไปก่อนนะ late game เจอกัน เอาสวัสดีครับ มาดิ ตาย ไม่เป็นไรแลกกันไป รับไม่ได้ เอาคิวเดอร์ แตก ยอน อันตีไป สวยเพื่อนเราเองเราเอง ตายไปเลย เติมเลือดแป๊บ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป โจมตีเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวพี่ไปช่วยน้องมาหรอก
กลับไปกัน
แตกนั่นไง
An ally has been defeated.
ถ้ามันเยอะก็ไม่ต้องเข้าก็ได้มั้งฮัลโหล สวัสดีครับคุณรอเลี้ยว คุณรอเลี้ยวสวัสดีครับ เล่นอย่างนี้ก็ตายดี เล่นเป็นไหมเนี่ยรอเลี้ยวอ่ะฮัลโหลโอ้ยคิวได้มา ฮึบหลบแบบดิจิตอล ยากหน่อยน้องพี่อย่าเซียนมูลาดบอกให้ แอม เปล่าหรอกกูโม เห็นเราจะตาย ขอ แม่งรู้ดี มึงก็ได้ล้อเลี้ยวมานี่ ตายไปซะ ป้อมต่อด้วย นี่แน่ คุ้มคุ้ม ให้เล่นบนเล่นจะตาย สวย มาหลอกมันก็เป็นอยู่นะ มั้ง เดา เอามังกรดีไหมเนี่ย เอาแม่งแล้วกัน พยายามอย่าเดิน skill ของมังกร เลือดเราก็จะไม่ลด ฉลาดจริงๆ อ้าวอย่างนี้ก็ต้องดักหลัง เอาแม่งเดินไปแล้ว โหมันหนีไงมันรู้ว่าเรามา มันรู้มูหลาดตึง อ้าวอาเลน เดินหลุดอย่างนี้ อืมเดินหลุดเหรอ มึงโดนหลุดเหรอโดนลาดด้วย อ่ะมันแย่งคลิปอีก สุดยอดเอาทุกอย่างจริงๆเลยแวนกู เฮ้ย ขอบัฟไปก่อน ฆ่ามันแวน กูเองรับไม่ทัน ฆ่ามันมายอนตาย สวย เอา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  มาคลิปนี่
โจมตีป้อมศัตรูเลย เลนมังกรระวังด้วย
ไม่มีใครไปตีป้อมล่างเลย
โอเอซิสจะงดงามเมื่อถูกห้อมล้อมไปด้วยทะเลทราย
เยสกระทิงดันป้อม รอดมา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  เอาก่อนเลย เอรันดอร์ก่อนเลย กิลเดอร์ตามไป โอ้ย ปั๊มบนปั๊มบน ไม่มีใครตีกูเอง ปุ๊บ กลับมาเอาคลิปต่อ ขโมย
จงอย่าถูกหลอกโดยเงามายา
เอาโซโล่อย่าลาดิน้อง เอา เอา เซอร์ไพรส์บัตฟักเกอร์ เอ็นดอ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 เฮ้ย เอาเอ็นดอ เอากดสกิลหนึ่งไม่ติด เรียบร้อยคนตายน่าจะเป็นกู เพื่อนหนีหมดเยี่ยม เฮ้ยหลบขอร้องเรียกก่อน ไม่ทัน แหมหนีกันหมดเลยนะ เอาแม่งเลยเพื่อน รอรับอยู่ของกูปล่อยตายแล้วไม่รับดีกว่า เอาเพื่อนเข้าอย่างนี้ก็สวยดิ เอรันดอร์กูเล็งมึงอยู่รู้ตัวบ้างไหม เฮ้ยย้อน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  เฮ้ยเย้ย มันจะตามมาอีกเนาะช่วยด้วยครับคุณแวน เอาสวยดิ เอาหลบดิเอาหลบอีก เออ ถอยเพื่อนถอยไม่ต้องไปตี แต่ยอมจะได้นะถ้ามึงตีอ่ะ ยังไม่ฟังไง ถอยเอาฮัลโหล นั่นไง มึงก็ไปยืนแทงดาร์กให้มันตีฟรีๆงงกับทีมว่ะ ทีมคุณภาพ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอามาได้กิลเดอร์ เอาเอรันดอร์เดี๋ยวก็ตายแล้วอีหนูเฮ้ยหมายถึงตัวกูไหนเดี๋ยวก็ตายหรอก สวย อ๋อไม่มีใคร แวนมันยิงฟรีได้น่ะ
จงอย่าถูกหลอกโดยเงามายา
แวนแวนมันเป็นอีกสองอันนี้ ฮัลโหลแรงคอม ดักดักดัก มันต้องมีตัวเดินมามั่งแหละวะ เอาเอ็นดอ มึงนี่เดินโอ๊ยมันผลัก เดินแหลมจริงๆเลย โอ้ ไอ้ขี้ยอนก็ยิงแม่นเหลือเกิน ครับ เช็คพุ่ม ไม่มี ที่ได้ รีเลือดแป๊บ ไปเอายอนสักคนที่เพื่อนแวนไปดิ เดี๋ยวกูตามตูดมึงเอง จะได้ลาดได้ สวยแวนตาย นี่แหละเป็นไปตามแผนที่คิดไว้
โจมตีป้อมศัตรูเลย รวมตัว
ลมดันบนน่าจะได้นะเพื่อนไม่มา
ฝากดูแลป้อมต้องการกำลังเสริม
พี่ขอฟาร์มแบบน้อง
เมื่อถูกห้อมล้อมไปด้วยทะเลทราย
ผมว่าไม่มีตัวให้อันตีเลย เอาอเลนเอาตายดิอย่างงี้ อื้อหือ แรงจัด เอามาเลย อยากได้ยอนอะ อยากได้ยอน เอากูรอดด้วยทีนี้ เยี่ยม เอากิลเดอร์ตายแน่ เอา เดี๋ยวเฮ้ยกูจะตายเฮ้ยหลบหลบหลบ เอาแหลม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอื้อ เพื่อนก็ขยันเดินแยกกันจริงๆเลย ท่านบอกก็อย่าแยกกันสิครับ ต้องให้บ่นตลอด กำลังไปเพื่อน
ปรับตัวแล้วก้าว
อุ๊ย อุ๊ยเหมือนคลิปในกลางดัน เอาปล่อยดิกูดันละกัน เกมชนะที่ป้อมเว้ยเจอกันเด้อ เอาอยู่ในล่างกันหมดกูแฟดเลย กูแซดเลย ไหน ไหน ไหน
ภาพจำยังชัดเจน
เรียบร้อยลงโจง
ของอาทิตย์ลับ
ลงโจงแบบนี้
บนผืน
เอาย้อนมึงมองเลย มึงมองอะไร เรียบร้อยวิน <laughs> เขาเรียกว่าเนียน <laughs> เนียนจ้า เนียนจ้า Victory แบบเท่ mvp ไหมเนี่ย อึบจะหืมไป mvp mvp เถอะเฮ้ยเดี๋ยวค่อยเพิ่มเดี๋ยวค่อยเพิ่ม เรียบร้อย mvp สมใจ ห้ามเหรียญทองด้วย
เลือดผู้สูงศักดิ์
เท่จริงๆเลย
ไหลอยู่ในจิตวิญญาณของข้า
เขาเรียกว่าเนียนน้อง ไหนดูรายละเอียดสิ โอ้ได้เป็นเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นรองแค่วิล่า น่าสมใจ เขาเรียกว่า The Back ของแท้ โอเค ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.